สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่3วันที่11นะครับกรกฎาคม2568นะ ฮานอยปกตินี้ก็จะออกเวลา6 โมงเย็นนะครับมานำเสนอวันละคลิปเท่านั้นนะครับฮานอยคราวนี้นะแต่ก็จะบอกเลขเด่นไปนะครับ บอกเลขเด่นไปด้วยนะ ว่าฮานอยต่างๆมีเลขเด่นอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะ มาดูก่อนนะมาดูก่อนจดเอาไปก่อนนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะออก4 โมงเย็นนะครับจดไว้นะครับ2กับ3เด่นนะเอาไปรูดไปวิ่งนะครับ2กับ3ถ้าวินก็ต่อกันไปเลย4 5 6 7 8นะครับ2กับ3นะฮานอยเฉพาะกิจนะออก4 โมงเย็นนะครับ แล้วฮานอย กาชาดคราวนี้ฮานอยกาชาด1กับ2นะครับ1กับ2นะ1กับ2นะครับฮานอยกาชาด1กับ2นะถ้าใครเล่นก็เอาจำไว้ก็แล้วกันจดเอานะครับประมาณนี้เตรียมกระดาษปากกาไว้จดนะครับประมาณนี้แล้วฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นนะครับ7กับ8นะ7กับ8นะครับ ฮานอยพิเศษ7กับ8นะครับ คราวนี้เราก็มาดูฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ3กับ4นะครับ3กับ4นะ36 37 38ไล่กันไปอย่างนี้เลยนะครับ39 30นะ46 47 48 49 40เมื่อวานนี้หลุดนะครับฮานอยปกตินะ ตระกูลฮานอยนี่ให้ระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับให้ระมัดระวังมากนะครับ มันจับยากว่างั้นพูดง่ายๆนะครับถ้าเลขประเภทออกค่อยๆเคลื่อนไปติ๊ก ติ๊กติ๊กอย่างนี้ก็พอจะจับง่ายอยู่อันนี้มันหมุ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 นมันก็เลยจับยากประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะประมาณนี้นะครับ ฮานอยปกตินะครับจดเอาเลยนะครับ ตามนี้เลยครับชุดวิน ก็67890นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาฮานอยอันนั้นอีกฮานอย VIP เผื่อมีใครจำได้7กับ8นะครับฮานอย VIP นะ7กับ8นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โอเคเนาะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงๆเฮงๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ